นี่พาไปดูสาวช่างโพสครับ ไปถึง ขั้นตอนไหนแล้วครับ งาน ทำสีนะครับ ไปชมกัน แล้วเราก็เจอ ช่างเลก่อนเลย ช่างเลกำลังทำ เมื่อวานนี้ถ้าซื้อถูกเลยนะเนี่ย เมื่อวานเนี่ย ไม่ได้โทรมาหางั้นถูกเลย
ไม่ถูกก็ดีแล้วถูกก็หยุดยาวเลย
ไม่ถูกสิ ไม่ถูกได้ไง ถูก เฮ้ย อุ้ย แม่ วันนี้สวยจังอ่ะ ฮะ วันนี้สวยจังอ่ะ โอ้ แก้ว แก้ว อุ้ย ร้องไห้ทำไมอ่ะ ร้องไห้ทำไม เมื่อวานถ้าเราโทรมาเรา
ทำตัว
ใช่ถูก3 ตัว
น้าไม่ซื้ออ่ะ
ฮะ
ทำไมพี่น้าไม่ซื้อ
ไอแฟนเขาซื้อ ถูก
ทำตัว
450 450
กี่บาท เลี้ยงขนมด้วยนะ
ฮะ
เลี้ยงขนมด้วย
ขนมอะไรแฟนถูกแม่เราถูก
แฟนพี่น้าก็มันกันไง
ไม่เกี่ยวกัน
พ่อแม่กัน
ไม่ได้ คนละส่วนกัน
ได้
คนละส่วนคนละส่วนไม่ได้ ถ้าเราถูกอ่ะเราจะเลี้ยงอยู่
พี่น้าพูดอะไรเนาะไม่มีเลี้ยง
ใช่ก็ เอาไหมเอาขนมไหม ขนมปะ ฮะ ไม่เอา ใครตีอ่ะ ใครตีร้องไห้อ่ะ ร้องไห้ทำไม ฮะ
ร้องไห้
<laughs> ร้องไห้ทำไม อย่าร้องเดี๋ยวซื้อขนมมาให้กิน โอเคป่ะ โอเคไหม ฮะ <laughs> ยิ้มก่อนจะซื้อขนมมาให้ <laughs> น้องนุ่น น้องนุ่นน้องนุ่น มันทำไมมันเป็นวันนี้นะถ้าเป็นวันธรรมดานะ เราก็ได้ซื้อแล้ว
พี่น้าก็ได้ลายอยู่นะ ได้ลายออกอยู่ยังไม่ซื้อ
นั่นแหละว่าจะโทรมาอยู่วันกลัวไม่รับสาย งั้นก็ได้ เลี้ยงขนมแล้ว ใช่ไหม
พี่น้าไม่ซื้อตามเมียเหรอ
อะไรนะ
พี่น้าไม่ซื้อตามเมียเหรอ
ไม่เลขเขา เราซื้อแต่9 3 0 โอ้คันนี้สวยครับนี่ นนท์กำลังจัดการ นนท์เขาบอกว่าจัดการให้เลย เอาแบบไหนเอาสวยหรือไม่สวยนี่ แคมป์นะเนี่ยแคมป์นะเนี่ย ใช่ไหม ผู้สั่งอะไรวะเนี่ยอะไรวะ โอ้โคตรสวยเลยว่ะ สวยเลย นี่กำลังทำกัน อุ้ย อยู่ข้างบนด้วย โอ้ไม่ยิ้มเลย นี่ขึ้นไปข้างบนเลย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น นี่ ช่างเลช่างเลงานช่างเล
ขาวสีขาว
จัดไปตามคำขอ นี่ สีขาวขาวสีขาวขาวขาวมุกมุก กำลังจัดการ ครับผมคลิปนี้ ไว้เท่านี้ครับ คลิปหน้าไปลงใหม่มาดูช่างเล <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ครับผมช่องMANA channel ครับขอบคุณครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับ